นี่พี่ อันนี้คือขั้นตอนการพัดมันลีบที่มันบ่มีอ่าเม็ดข้าวอยู่ทางในแม่นครับ คือว่ายังแข็งแห้งอยู่เนาะ เออ คือว่าอยู่นี่นี่แม่นบ่ได้ใส่ไฟฟ้าโทรศัพท์นี่ก็ต้องได้เมื่อซากอยู่บ้านพุ่นแหละ ที่ใส่ต่ำนี่บ่โอ้ อยากเหนียวเหนียว
อืม
อืม จนว่าเหือแตกเหือแตนพี่น้องไอ้พลิกไปพลิกมา กำลังเดินทางมาได้เครื่องทางพี่น้องเอ้ย ก็ยังอีกใกล้เติบเลยถามคนนำ ว่าสิไปละมองนี่ยังอีกใกล้บ่
โอ้ยละมองมาทันหอดดอกลูกเอ้ยอันนี้หายทหารมาทันหอดถามอันนี้
แม่นบ่
โอ้ ยังไก้
โอ แม่เพิ่น
ทางมาทันมา ทันหอดนะ
โดยโดยแม่เพิ่นว่ายังอีกใกล้พี่น้องเอ้ยกว่าสิฮอดอ่า บ้านละมองเนาะตอนนี้แม่น เฮาได้เดินทางมากำลังครึ่งทางพี่น้องเอ้ยก็จากบ้านเฮามากะสามสิบปลายหลักสามสิบปลายกว่ากิโลเนาะก็มาฮอดอยู่จุดกลางป่าภูเขาผู้หยังเขาเอิ้นอยู่นี่
นี่นี่บ่
โดย
รังตอก
ฮะ
รังตอก กำลังหอดรังตอก
โดยโดยดังเติกเนาะอันนี้คือ อ่าที่ทุกคนได้เห็นนี่ก็คืออ่า สวนมันต้นเลยก็ให้เข้าพี่น้องเพิ่นทางนี้อยู่กลางป่าเลยอยู่นี่ มีอยู่อ่ากระต๊อบหรือว่าเฮือนอยู่สองหลังเนาะ เดี๋ยวย่างไปหาแม่เพิ่นก่อน โอ้
ใช่แล้ว ผ่านละมอง
ก็เป็นอ่าเทื่อแรกแหละลูกว่าสิมานี่ก็บ่จักว่ามันฮอดไส
เออ
โอ้เฮ็ดหยังข้าวเมาบ่
เมาลูก
โอ้
เขาเมาอยากกิน
ข้าวให้
เออเขาให้ลูก
โอ้
นี่แน่ให้วันนี้
โอ้
เขาให้
คิดว่าเฮ็ดขายซั่นดอก
กิน
ลูกชายบ่
ร้านอันนั้น
หลาน
อืม
อยู่จักคนอยู่นี่
ได้ช่องล่างเหือนอยู่นี่
โอ้
อยู่พุ่นตะลายอีก
โอ้ เนาะ
อืม
แบบว่ามักใหม่มักตอกบ่มีขายบ่มักออกมาเออโอ้
บ่ลูกเอ้ยบ่มี
โดยโดยโดย อันนี้คือ
ไปผู้เดียวบ่อันนี้ลูก
ขอ แม่นแม่นขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อ
เออสั่งช่างลูก
ได้ได้บ่
ได้
จะเบิ่งใบเบิ่งโอ้ เข้าอีหยังเขาเอิ้นบ้านบ้านแม่นี่
อันนี้นี่บ่
โดย
มันชื่อเพิ่น
นี่พี่น้องเม็ดมันจะสิ
เขาสวรรค์อันนี้เขาสวรรค์เออ
ข้าวสวรรค์บ่ โอ
แต่เขาเมาอันนี้
้ เขตข้าวเมา
อืม
อันนี้คือแม่เพิ่นแม่นไปฮักเอาเอามาแต่ให้พุ่นเนาะ
เออ
ให้ให้ก็บ่ไกลปานใดพี่อยู่เทิงนี่เนาะ
เออให้วันนี้เออเออ
โอ้ สวนมันต้นนี่ก็แม่นสวนแม่บ่
เออ
บ้านบ้านบ้านยังแม่อยู่
บ้านบ้านบางอย่าง
โอ้บ้านบางอย่างแต่ว่าย้ายมาอยู่นี่เนาะ
เออ เออคอยเฮ็ดให้ลูกอยู่นี่
โอ้ โอ้อันนี้นี่หูดแล้วจังต่ำบ่นี่
บ่นะลูก อันนี้นี่ขูดแล้วนี่ขัว
คั่วอีก
เออ
โอ
ขัวแล้วก็ตำ
้
ตำแล้วกิน <laughs> นะ
ตอนแรกเพิ่นว่าสิต่ำนี่หรือ
เออจักหน่อยนี่แหละสิตำ
โอ้สิท่าเบิ่งแม่ต่ำได้บ่นี่
<laughs> มันได้มันได้
ได้เนาะโอ้โดยโดยสิท่าเบิ่งซั่น
<laughs>
ก่อนเนี่ยจักสิไปฮอดอ่า บ้านนั้นนะจ๊ะ
หมดมือแล้วมื้อนี้ไป
โธ่
ป่านนี้ฮอดหมดมือแล้วไป
เบิดมือจังฮอดเนาะ
อืม
ปา
จักคันลูกเล่นไว้หลักทัน
ด ยอมคือกันแหละแม่ลูกก็ค่อยๆขี่ไป โอ้อันนี้อันนี้สิใส่ตัวใดต่ำอันนี้
ฉากนะ
คกกับซากอีก
เออหันได้ฉาก
โอ้ อยู่กับหลานสองคน
อืม
บ่ได้เฮียนบ่
เพิ่นเฮียนแล้วเพิ่นออก
โอ้โดยโดย อ๋อ
ไล่กับครัวมาคอย
อยู่นี่ใส่แสงโซลาร์เซลล์ใส่แสงตะเวนเนาะกลางคืนเนาะ
เออ
อ๋อ กลางคืนนี่อยู่จักคนอยู่นี่
มีแล้วเพิ่นไปหุดเขาแน่
โอ้ ลูกเราแบบว่ามาสิคิดย้านแบบว่าเสือสร้างบ่มีบ่อยู่ป่านี่
บ่มีดอก
โอ
จ้ะ
้ โดยโดยแม่โดย
มีลายคนลายบ่ลายท่องเที่ยวได้
โดย
หมดมือหมดมือท่องเที่ยวอยู่นี่
โอ้เฮาหูดสิใส่บ่วงเนาะ
เออ ฉันมันยากก็เที่ยวเลย
เออ ปีกายนี่ได้ได้จักกระสอบนี่
ได้อยู่สามสิบสี่สิบนั่นแหละ
โอ้ถือว่าได้หลายเติบเนาะ
อืม
สอบแดงเฮานี่บ่
เออ
โอ้ก็ได้หลายเติบแล้ว
อืม
เฮ็ดหลาย โอ้
กำลังมันเคี้ยวเขา
โดยโดย
พูด
หอมสิหูดแหละโอ้หม้อหม้อสิได้หูดข้าวเลยเนาะ
เออ
โอ้อันนี้คือที่อยู่ของแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยคักอีกแบบหนึ่งเงียบสงบอยู่เขตนอกสิเนาะ อ๋อ ผู้ผู้ผู้อีหยังล่ะบางยานี่ลืมเลย
ผู้รังเติก ผู้รังเติกเออห้วยห้วยห้วยรังเติกค่ะไปเบิ่งไหมงามบ่งาม
รังเติก รังเติก ห้วยรังเติกอยู่นี่นี่บ่
เออ เอออันนี้มันคอยอยู่มอมอพุ่น
โอ้ เฮาเฮาเฮาขี่รถนี่แม่นแม่นข้ามห้วยนี่บ่
เออข้ามแล้ว
โอ้ โดยโดยโดย นี่พี่น้องเอ้ยคือ อ่าพี่น้องอ่าชาวบ้านเพิ่นที่อยู่ทางบ้านบางอย่างมาอาศัยอยู่ นี่จะ มีสองหลังคาบ้านพี่น้องเอ้ยสองหลังคาบ้านหลังนั้นก็มีคนอยู่บ่แม่
พุ่นคนไปไปอันนั้นไปพูดเขา
โอ้เพิ่นไปหูดข้าวแล้วโอ้พี่น้องเอ้ย นี่ คืออันนี้คือเป็นบ้านของชาวบ้านที่ อยู่อันนี้นะทุกคนเอ้ย อยู่ทางอ่า เขตนอกเนาะอยู่เขตนอกคือจังซี่ จะบ่วุ่นวาย ในจุดจุดนี้จุดภูดังเติกนี่ก็มีอยู่ อ่าสองหลัง หรือว่าสองครอบครัวมาอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คักอีกแบบหนึ่งเด้มาอยู่ป่าสิคือเฮาเห็นอย่างที่เฮาเห็นแหละมีแต่ภูผาป่าเขานี่ <laughs> คักพี่น้องเอ้ยโอ้อันนี้แม่นทั้งแม่น้ำเนาะแม่น้ำห้วยที่ไหลผ่าน อันนี้คือเฮือนซ่านบ้านซองเพิ่นมาอาศัยอยู่นี่จะบ่ได้ใช้ไฟฟ้า แต่ว่ามีอยู่ไฟฟ้านี่จะไปฮอดหมู่บ้านก็ยังอีกใกล้เติบพี่น้อง ส่วนหมู่บ้านที่เฮา ที่ไปก็คือหมู่บ้านละม่องนี่ก็ต้องได้ข้ามด่าน อ่ามันขึ้นอยู่กับว่าเขาสิให้เฮาผ่านหรือบ่เพราะว่า ก่อนเฮาสิเข้าไปนะจะมีอ่าคนยามและเขาเจ้าจดอ่าได้ถามคนนำทางจดชื่อเฮาเข้าไปเนาะพี่พี่น้องเพื่ออ่า อย่างไรก็มีเขื่อนอยู่หั่นเนาะอ่าก็มีไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย เฮาเข้าไปแล้วก็ต้องได้จดชื่อวันที่ที่เฮาเข้าไปมื้อนี้มื้อนั้นพี่น้อง สิท่าเบิ่งแม่ต่ำโอ้
ละอาทิตย์หนึ่ง
โดยโดย อันนี้ถือว่า หูดหูดหูดตัวนี้แล้วในสิครัวเลยบ่
อืม
โอ้ลูกสิท่าเบิ่งซั่น บ่เคยเห็นเขาต่ำมาก่อน เออ เอาน้องชายน้องชายเพิ่นครัวเป็นเยอะบ่
เป็นคือกัน
เป็นคือกันโอ้อะ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเบิ่ง อันนี้คือวิธีของสาวบ้านเพิ่น อันนี้คือเบิ่งแม่เล่าหูดใส่บ่วงทุกคนเลย เบิ่งแม่ กระสอบแดงเมื่อบางยานี่เข้าบ่
เออจักแหละ
คือ
พูดพูด
คือเขาอันนี้นี่เฮาซักต้นเดือนใดแม่เฮาซักเขาปลูกปลูกต้นเดือนหกเนาะ
เดือนหก อืม
อืม อันนี้คือขั้นตอนการพัดพัดที่มันบ่มีเม็ดทางในเนาะ
เออ
อ่าก็สิประมาณนี้นะทุกคน คือที่แม่เราพัดออกเนี่ยพัดให้มันอ่าเม็ดลีบซะอ่า ตัวตัวตัวเม็ดมันลีบที่มันบ่มีอ่าเม็ดเข้าอยู่ทางในแม่นเฮาพัดออกมันเป็นอ่าอิหยังล่ะเป็นกากจังซี่นะแล้วเพิ่นก็โตมัน
อืม
เต็มเม็ดเต็มหน่วยแม่นเพิ่นก็สิเอาไป คั่วอีกเทื่อหนึ่งคั่วแล้วเพิ่นสิตำพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดข้าวเม่าอยู่อ่าพี่น้องทางเขตนี้เนาะ พัด อ๋อ มืออาชีพเขาต้องพัดแนวนี้เนาะ
อืม
<laughs> อ๋อ ทางนี้ก่อนหูดเข้าให้นี่บ่มีแบบว่าบ่มีหีดบ่แบบว่า
มีคือกัน
มีคือกันแบบว่าบ่ให้ผู้อื่นเข้าเข้าเรือนเข้าซาน
เออบ่ได้แล้วเออบ่ได้แล้วอันเออ
คือกันบ่ โอ้เนาะ
ลำคือกันที่เรา
คือ คือคือมื้อนี้ลูกมานี่บ่เป็นหยังติ
เป็นยัง
โดย โอ้ อันนี้มาเบิ่งแม่เพิ่นคั่ว ข้างหม้อแล้ว
เออ
เออ เป็นข้างหม้อแล้วโอ้อากาศเย็นดี เย็นคัก
ไปเด้อลูกเด้อ
โดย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  อันนี้นะทุกคน คือตอนนี้แม่เพิ่นหูด อ่าเม็ดข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาพัดเอาโตลีบมันออกเนาะหรือว่าโตมันบ่เต็มเม็ดแล้วก็ เอามาคั่วอีกเทื่อหนึ่ง คั่วแล้วจังตำ ตำแล้วแม่นถือว่าเสร็จสมบูรณ์ได้กินเนาะ
กิน อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้ แต่ว่าสำหรับคนเคยอ่าเคยเฮ็ดแล้วก็คือสิบ่ยากแต่ว่าสำหรับคนบ่เคยเฮ็ดนี่ก็ถือว่ายากเลยเนาะ การเฮ็ดข้าวเม่าอันนี้คือเพิ่น ดังไฟ ไว้แล้วก็สิ คั่วก็สิตำสิคนกินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
โอ้
กินแล้วมีข้าวกินลู
อ่าโดยโดยอันนี้คือเพิ่นอยู่กับหลานอยู่สองคนนะตอนนี้เนาะอ้าวขอเบิ่งหม้อๆหน่อยเด้อเออเบิ่งแม่เราเฮ็ดพี่น้องเอ้ยโอ้อันนี้นี่คือเฮาคั่วสิเพื่อให้มันแห้งเนาะ
อืม
ให้มันแห้งแล้วเฮาตำให้กากมันออกนะทุกคน
นี่นะ
อ๋อการเฮ็ดข้าวเม่านี่คือเขาใส่หงซีซีก็มีอยู่บ่
นี่คือกันบ้านบ้านเขา
มี โอ้นี่อันนี้คือการเฮ็ดข้าวเม่าพี่น้องคืออยู่ชนบทอยู่เขตนอกก็สิประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
อืม
เออหากก็เห็นได้นี่อืมคือการเฮ็ดข้าวเม่าแม่อายุจักปี
แรกก็มา
จักปีแหละอายุนี่
จากแล้วห้าสิบหกสิบแล้วแม่น่ะ
โอ้คือว่ายังแข็งแรงอยู่เนาะเอออายุหลายเติบอยู่โอ้ทุกคนเอ้ย
แห้งนี่แหละดูน้ำทุกน้ำยาก
อ่า
อืม
คนคนประมาณนี้แหละพี่น้องคือว่ายังอีกโดนเติบ
อืม
กว่าเฮาสิได้เห็นแม่เพิ่นตำตำอ่าข้าวเม่าแต่ว่าฝั่งไทยนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเพิ่นสิเอิ้นว่าจั่งใดแต่ว่าฝั่งลาวเราก็เอิ้นว่าข้าวเม่าเนาะแต่ก็อ่าแต่ละแต่ละแต่ละคงแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่อาจจะเฮ็ดบ่คือกันเนาะตำนี่
เออ
อ่า
มีตำคกมือผู้ตำคกมองก็มี
แต่ว่า อ่า โดยอันนี้แม่นเพิ่นสิใส่ครกมือตำเอาอ่าบ่ได้ใส่ครกใหญ่คือครกมองเนาะเขาเอิ้นว่าครกมองที่เขาเจ้าใส่ตำใส่เท้าเหยียบหรือว่าตีนเหยียบเนาะอ่าแบบว่าข้าวเรากินนี่บางบางเทื่อนี่ก็ได้ใส่มือตำเราเอาอยู่บ่
เออตำเอาแล้วกินที่การไปขี่อยู่คนมันใส่อยู่ในบ้านตำเอาแล้วสองคกสามคกนะ
คือว่าคักยังเฮ็ดแบบดั้งเดิมอยู่พี่น้องคือว่าอยู่นี่นี่แม่นบ่ได้ใช้ไฟฟ้าใช้แต่แผ่นโซลาร์เซลล์อ่าเรื่องโทรศัพท์โทรศัพท์นี่ก็ต้องได้มาสากอยู่บ้านพู้นแหละ
อืม
อ่าเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นภูผาป่าไม้เนาะก็บ่มีไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยคือเรือนชานบ้านช่องก็สิประมาณนี้อยู่เขตนอกพี่น้องเอ้ยอยู่ชนบท ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ตอนนี้แม่นเฮาสิท่าเบิ่งแม่เพิ่นตำก่อนพี่น้อง <laughs> เออเพราะว่าอยู่บ้านเฮานี่บ่มีคนเฮ็ดจั่งซี้ใด
อืม
อ่าบ่มีคนเฮ็ด แต่ก็บ่เคยเห็นวิธีอ่าแต่ละขั้นตอนอ่าแต่ตอนแรกจนว่าจนว่าเฮ็ดจนได้กินข้าวเม่านะเพิ่นเฮ็ดแนวใดคือตอนนี้แม่เพิ่นกำลังคนอยู่พี่น้องก็ท่าเบิ่งได้บ่ชั่วโมงหนึ่งนี่คนเนาะ
ได้ ได้แล้วกู
อ่าอันนี้โอ้
ได้
โธ่ขวัญเริ่มออกแล้วพี่น้อง อ่ามันมันเริ่มฮ้อนแล้วเนาะ
อืม
อ่า เริ่มฮ้อนแล้ว สีขาวๆเลย จากเมื่อตะกี้เนี่ยมันเป็นสีแบบว่าสีเขียวๆเนาะ
อืม
อันนี้มันเริ่มแห้งแล้วมันเป็นสีขาวๆนำเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห เริ่มเปลี่ยนสี เพราะว่าแม่เพิ่นจะพลิกไปพลิกมาจั่งซี้แบบบ่หยุดเลยบ่ได้พัก ต้องได้คนจั่งซี้ตลอดเลย อืม ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย กว่าสิได้กินข้าวเม่านี่บ่ง่ายเดะพี่น้องอ่า
เออยาก
กว่าสิได้กินข้าวเม่านี่เพิ่นใช้เวลาหลายพอสมควร คือตั้งแต่ตอนที่เรามาเห็นแม่เพิ่นหูดแหละ หูดนี่ก็ ใช้เวลาหลายพอสมควรเนาะ ขั้นตอนแรกเพิ่นก็ต้องย่างขึ้นภู ขึ้นเขาไปหักเอาอยู่เทิงเขาพู้นแหละ อยู่เทิงไร่เพิ่น แล้วก็ลงมาหูดอยู่เถียง หลังจากนั้นแล้วก็เอามาคั่วจั่งซี้ และหลังจากเราคั่วแล้ว เราก็สิเอาไปตำอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าขั้นตอนการตำนี่เพิ่นสิตำแนวใดก็ท่าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่เราก็โอ้ อย่างที่เห็นแหละสามสิบปลายกว่านาทีแหละ ตอนนี้คนไปคนมานี่ เออ จนว่าเขาเปลี่ยนสีจากสีเขียวมากลายเป็นสีเหลืองเลยทุกคนเลยเนาะ เบิ่งนะ จนว่ามันแห้ง สองชั้นเลย นี่คือสิเฮ็ดแนวใดเอาเอาเมาลงนี่บ่
อืม
โอ้ตัวคั่วแล้วเอาลงนี่เนาะ เฮ็ดเฮ็ดน้องชายสิท่าเบิ่งโต นี่คือเพิ่นสิคั่วแล้วก็สิเอาข้าวเพิ่นลงนี่
เป็นแม่ตะบาปเตะตะบาปตะคนเตะนะ
โอ้
บ้านนะตะบานนะ
อ่าโธ่ เพิ่นสิใส่
มันมาไร
อ่า ครก ครกแล้วก็ น่าจะสากมือพี่น้องเอ้ย อ๋อ อันนี้นี่แม่นครกที่ใส่ตำนี่บ่ โอ้ เนาะ
Nè, nhặt cái bữa lần cái này Cái cậy á. Ừ.
อ๋อ ครกที่เพิ่นใส่ตำพี่น้องไอ้ก็คือครกไม้ คันว่าครกอลูมิเนียมนี่ก็บ่ได้เด้นี่เออ อ้าวน้องชายเพิ่นตำให้เบิ่งแล้วบัดนี้ ตำทดลองเนาะบัดนี้เนาะ ทดลองว่ามันแห้งหรือบ่แห้ง อ๋อ
Nóติดล่ะ ติด ติดมา
อ๋อ มันยังบ่ทันได้บ่
เออ
โอ้ มันยังเหนียวเนาะ มันยังติดยังเหนียวบ่ทันได้ แต่ว่ามันแห้งๆกว่านี้มันจั่งได้ อ๋อ ต้องคั่วใหม่พี่น้องเอ้ย คั่วอีกเทื่อหนึ่งแล้วจั่งไปสิมาตำอีกเทื่อหนึ่ง เอ้าบัดนี้เพิ่นลองอีกรอบสอง <laughs> ติดคือเก่าบ่บัดนี้ เอา โอ้
จอกละมันนะ
แล้วมันเป็นจั่งซี้เนาะ โอ้อยากเหนียวเหนียว
อืม
อืม
ไม่ล่ะ จอ
อ๋อ
เป็นล่ะ
นี่เพิ่นเบิ่งว่าสิได้หรือบ่ได้
เออทำได้
บ่ทันได้ซ้ำโอ้เนาะ มันยังเหนียว โอ้
อยากเติบ
<laughs> ก็ยังอีกดนเลยนี่ กว่าเพิ่นสิตำเลยได้พี่น้องเอ้ยโอ้ สิเข้าชั่วโมงยังแบบว่า ดนพี่น้องใช้เวลานี่ตั้งว่าดนอะดีใช้เวลาคั่ว แล้วต่อมาก็สิตำก็ยังอีกดนนี่เพิ่นใส่โคกนี่ก็โคกใหม่อะสิโคกใหม่ <coughs> เป็น เจาะเป็นโกนตรงกลางแล้วก็เอาไม้ตัวนี้ โอ้ไม้อันนี้ไม้สากนี่ก็หลายเนาะ นี่คือสากตำหลายคนตำได้นี่
อืม
อืมปรุงแล้วบัดนี้ แม่ปรุงแล้วโอ้พี่น้องเอ้ย เพิ่นใช้เวลา คั่วนี่ก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยนี่ ด้นจนว่าเหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ยพลิกไปพลิกมา อันนี้จนว่าจากเม็ดสีเขียวกลายเป็นสีขาวอย่างที่ได้เห็น จนว่ากลายเป็นเม็ดจังซี่ จังว่าเพิ่นสิเอามาตำ โอ้หังจะเห็นเพิ่นใส่เวลาดน อ่าประมาณหนึ่งชั่วโมงพี่น้องเฮาอยู่นี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเพิ่นอ่าจนว่าบ่ได้บ่ได้พักพอดีนะคนไปคนมาเนาะพลิกไปพลิกมาอยู่ขัว อ่าขัวเม็ดข้าวแล้วก็สิเอามาตำพี่น้องเพื่อสิได้ข้าวเหมามากินนี่ก็ ครั้งหนึ่งเพิ่นเฮ็ดนี่บ่ง่าย ยากถือว่ายากอันนี้เริ่มมีกลิ่นหอมข้าวไหม้แหละ เริ่มมีกลิ่นหอมข้าวไหม้ข้าวเมาแล้ว อ่าแต่ว่าบ่ทันสำเร็จตอน
Kan kena itu
ตอนนี้แม่นเพิ่นกำลังสิ อ่าเริ่มผลิตข้าวเมาและเริ่มสิเฮ็ดแล้วบัดนี้สิตำ ตอนนี้ให้ทางหลานชาย เพิ่นตำ ยังแข็งแรงแน่เนาะผู้ชายเพิ่นตำ <laughs>
ฉันเลยฉันเลยลงไหน ท่านจะตามให้เฮ็ดอันนี้ให้ตาม
โดยโดย
น่ะน่ะ โล
เอา
แก เออแกะไหนนะแล้วโดดเนาะ
อ่า
อ่า
มันฮ้อนเนาะ
อืม
เออมันฮ้อนทุกคนเลยแบบว่าเราคั่วใหม่ๆมันฮ้อน
แต่ก็ตัด
แต่ว่าเริ่มมีกลิ่นหอมเลยได้เริ่มมีกลิ่นหอมข้าวเมาเลย อืมเริ่มหอม แต่ว่ายังบ่ทันเป็นข้าวเมาเพราะว่ายังคาเปลือกมันอยู่ เออคาเปลือกคากากมัน ตอนนี้มันกำลังตำ
กระเลย ตู้เลยแก
อันนี้ก็ถือว่าน่าจะได้เลยได้นี่ อ่ามันแข็งเลยบ่ติดบ่เหนียวปานใด
เออมันลง
อ่า ก็สิประมาณนี้ทุกคนเลยหลังจากเพิ่นตำแล้วเรียบร้อยก็สิได้เป็นเม็ดข้าวแล้วก็เออเขาเอิ้นว่าข้าวเมาแล้วจึงอ่าตำแล้ว ก็ไปพัดอีกบ่พัดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เออ พัด
อ่าพัดอีกเทื่อหนึ่งเลยว่าจังว่ากินได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้คือการเฮ็ดข้าวเมาบ่ง่ายพี่น้องมันมีหลายขั้นตอนพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิประมาณนี้ อ่าตั้งแต่เฮามานี่ก็หาก็เห็นอยู่นี่แหละตั้งแต่เริ่มต้นจนว่าฮอดจุด อ่าที่เพิ่นตำเนาะและเพิ่นตำแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเพิ่นสิไปพัดเอากากมันออกแล้วก็เหลือแต่เม็ดข้าวทางในแล้วก็เขาเอิ้นว่าข้าวเมาจังว่าสามารถกินได้พี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ขอบคุณขอบใจพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบคุณหลายๆขอบใจเด้อแม่เด้อ
เออ
ขอบคุณขอบใจหลายๆ อ้าวพี่น้องเอ้ยเฮาสิเดินทางต่อไปนี่ ได้เห็นวิถีชีวิตการตำข้าวเหมาของเพิ่นแล้วก็ถือว่าบ่ง่ายพี่น้องอ่าตอนเช้านี่เพิ่นพู้เพิ่นขึ้นไปให้เพิ่นอยู่เทิงพุ่นแหละ อ่าไปหักเอาข้าวมา อ่าเป็นห่วงเป็นห่วงแล้วมาหูดพี่น้องหูดแล้วก็เอาไปคั่ว ขั่วแล้วจังเอามาตำตำแล้วก็เอามาผัดอีกเทื่อหนึ่งอ่าใช้เวลาขั่วก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่าที่เฮาอยู่อยู่ท่าเพิ่นตำให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็เฮาสิเดินทางต่อบ่ฮู้ว่าสิไปฮอดบ้านละมองหรือบ่จังไดก็ไปติดตามเบิ่งชมนำกันพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆอ่า